The Introverted Podcast, I have a passion for keeping things simple. Introverted Investor Channel.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Investor Principle ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 15 แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ กลับมาในหัวข้อ หลักการบริหารพอร์ตหุ้นเมื่อขาดทุนเพื่อการลงทุนระยะยาว สไตล์คุณหมอพงศักดิ์ธรรมธัชอารีครับผม ก็ สำหรับเรื่องราวแนวคิดของคุณหมอพงศักดิ์ที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็ ถูกแบ่งออกเป็น2ตอนคร่าวๆก็คือ 3 แนวคิดหากคุณลงทุนในหุ้นแล้วขาดทุน กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ 5 แนวคิดเพื่อการลงทุนระยะยาว ก็เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะครับผมว่า เราจะสามารถหยิบหลักคิดใดบ้างของคุณหมอพงศักดิ์นำมา ปรับใช้ให้เข้ากับจริตส่วนตัวของนักลงทุนแต่ละคน สำหรับ3แนวคิด หากคุณลงทุนในหุ้นแล้วติดดอยหรือขาดทุนนะครับข้อแรกก็คือ คุณหมอพงศักดิ์เขาคิดว่า เราก็ต้องเมื่อเราลงทุนและขาดทุนเนี่ยก็เราอาจจะต้องมานั่งวิเคราะห์ดูว่า หากเป็นหุ้นที่มีแนวโน้ม ที่จะเติบโตได้ดีในอีก 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ย เราก็ควรถือมันต่อไป สิ่งที่เราต้องใส่ใจและฝึกฝน ฝีมือให้ช่ำชองนี่ก็คือการ คาดการณ์อนาคตว่าในระยะอีก 3-5 ปีข้างหน้านับจากวันนี้เนี่ย รายได้กำไรสุทธิหรือกระแสเงินสด ซึ่งเกิดขึ้นจากการดำเนินธุรกิจของบริษัทเนี่ย มันน่าจะมี ขอบเขตตัวเลขอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยสำคัญที่จะสร้าง โอกาสอันงดงาม ทางการลงทุนอย่างมหาศาล ก็ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เคย พูดเอาไว้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมักทำตัวเหมือนกับว่ามีสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้ลงมือทำอยู่ตลอดเวลา พวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดพอที่จะเฟ้นหาการลงทุนที่ดีอยู่ได้เรื่อยๆ โอกาสทางการลงทุนอันยอดเยี่ยมเนี่ยมันเป็นเรื่องแสนพิเศษ ในเมื่อมันเป็นเรื่องแสนพิเศษแล้วเนี่ย ความหมายก็คือมันไม่ได้โผล่มาให้ เราเห็นได้ทุกวันหรอก สุดท้ายแล้วในระหว่าง กระบวนการประเมิน มูลค่าพื้นฐานทางธุรกิจเนี่ยเราควรจะ ทำความเข้าใจก่อนเป็นอันดับแรกว่าสถานะของ หุ้นนั้นๆหรือบริษัทนั้นๆเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงระยะใดของการเติบโตจะเติบโตด้วยอัตราเร่งเท่าไหร่แล้วก็ จะเติบโตเช่นนี้ไปได้อีกกี่ปี มาดูกันที่ข้อที่2นะครับถ้าคุณลงทุนและขาดทุนเราก็ควรจะ ตรวจสอบดูว่า ถ้าหากหุ้นนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานที่แย่ก็ควรจะขายทิ้งทันที เพื่อนำเงินไปเข้าซื้อหุ้นพื้นฐานที่ดีกว่า วิธีเดียวแบบที่ไม่มีทางลัด ที่จะทำให้เราค้นพบหุ้นพื้นฐานดีที่แอบซ่อนอยู่ในตลาดหุ้นก็คือ การใส่ใจเจาะลึกไปที่รายละเอียด เราไม่มีทางค้นพบหรือรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ด้วยการ นั่งอ่านข่าวหุ้นอยู่เฉยๆแล้วก็จบอยู่เพียงแค่ตรงนั้น เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ให้ลึกลงไปว่า ข่าวสารต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งใด ก่อให้เกิดเหตุการณ์รูปแบบใดตามมาแล้วก็เหตุการณ์นั้นๆเนี่ย สามารถคำนวณออกมาเป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ได้หรือไม่ แล้วก็ขอบเขตตัวเลขเป็นอย่างไรประมาณเท่าไหร่ การที่เราเจาะลึกไปให้ถึงแก่นสาระสำคัญของข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็ จะช่วยสร้างภาพอนาคตบางอย่างขึ้นมาในระบบคิดของเราแล้วก็ ก่อให้เกิดโอกาสทางการลงทุนที่แสนพิเศษนั่นเอง ก็อย่างที่ ปีเตอร์ลินช์ เคยพูดไว้ว่าการขาดทุนหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ที่น่าอายยิ่งกว่าก็คือการถือหุ้นแย่ๆเอาไว้แล้วก็ แถมยังไปเข้าซื้อเพิ่มในตอนที่ พื้นฐานของมันเนี่ยมันกำลังแย่ลงไปอีก มากันที่ข้อที่3หากคุณลงทุนแล้วติดดอยนะครับผม ก็คือ คุณหมอพงศักดิ์เขาคิดว่า ถ้าหากในช่วงเวลานั้นเนี่ยเมื่อเราลงทุนแล้วขาดทุนเนี่ยถ้าหากเราไม่มีเงินสดเหลือในมือเนี่ยแต่ว่าเจอหุ้นพื้นฐานดีแล้วก็มีอัพไซด์มากกว่า เราก็อาจจะขายหุ้นดีที่ถือครองอยู่บางส่วนไปซื้อหุ้นดีที่มีอัพไซด์สูงกว่าก็ได้ เพราะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ย <coughs> เสียงเหินเพราะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องหลับหูหลับตาถือหุ้นไปเรื่อยๆไม่ยอมขายโดยที่ ไม่ได้พิจารณาถึงความคุ้มค่าและโอกาสทางการลงทุนอื่นใดๆเลย อย่างที่เบนจามินแกรแฮมเคยพูดว่าภูมิปัญญาของนักลงทุนก็คือ การเสาะหาความแตกต่างระหว่างมูลค่าและราคาหุ้นนั่นเอง ต่อมาก็มาดูกันที่ 5 แนวคิดเพื่อการลงทุนระยะยาว สำหรับแนวคิดแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็ มีที่มาจาก วอร์เรน บัฟเฟตต์อีกแล้วนะครับผม ก็คือเราควรจะลงทุนในบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง บัฟเฟตต์เขาเคยพูดว่านักลงทุนในหุ้นเนี่ยมีทางเลือกว่าจะวิเคราะห์ในมุมมองของเจ้าของกิจการให้ครบทุกแง่มุม หรือเลือกใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการซื้อขายหุ้นในแต่ละวัน เพียงเพื่อให้เราได้รู้สึกว่าเหมือนได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง หากคุณคือนักลงทุนระยะยาวเนี่ยกระบวนการวิเคราะห์เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่ควรใส่ใจฝึกฝน บัฟเฟตต์เขาเคยพูดว่าเขาไม่สนใจเลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะปิดตัวลงสัก1หรือ2ปี อย่างไรเสียมันก็ปิดในวันเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์อยู่ดี ซึ่งก็ไม่ได้มี ผลกระทบอะไรกับเขาเลย มันเป็นความจริงที่ว่าการขยันขันแข็งซื้อขายหุ้นอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็อาจจะสามารถมอบ โอกาสดีๆให้เสมอ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันสำคัญอะไรมากนัก ข้อต่อมาสำหรับแนวคิดเพื่อการลงทุนระยะยาว ที่ คุณหมอพงศักดิ์ได้เคย พูดเอาไว้ก็คือ เราควรจะรู้ว่า บริษัทที่เราสนใจเนี่ยอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเติบโตหรือช่วงกำลังเร่งตัวหรือไม่ เพราะว่า เมื่อเราสนใจเข้าลงทุนในหุ้นเติบโตเนี่ย คุณหมอพงศักดิ์เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับ อัตราส่วน PE หรือ PBV ต่างๆ หรือแม้กระทั่งอัตราส่วนเงินปันผลก็ตาม คุณหมอพงศักดิ์เขาคิดว่าการลงทุนในหุ้นเติบโตเนี่ย Market Cap หรือมูลค่าตลาด มันคือตัวชี้วัดสำคัญที่สุด มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยสามารถที่จะเผยความลับให้เรารู้ได้ว่า บริษัทที่เราสนใจ เข้าซื้อเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ย ราคามันยังถูกมากหรือว่าแพงจนเกินไปแล้ว หากเรามัวหมกมุ่นอยู่กับอัตราส่วนทางการเงินต่างๆเนี่ย ก็คงหมดโอกาสที่จะได้เข้าซื้อเพื่อลงทุนในบริษัทที่ยอดเยี่ยม ธุรกิจในช่วงระยะเริ่มต้นดำเนินกิจการเนี่ย อัตราส่วน PE เนี่ยมักจะมีค่าสูงมาก ก็เป็นผลมาจาก กำไรสุทธิ น้อยนิด หรือแม้กระทั่งไม่มีกำไรยังขาดทุนอยู่ เพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนมือใหม่ยังยึดติดอยู่กับอัตราส่วน PE ในช่วงระยะเริ่มต้นของการเติบโตของกิจการเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ไร้ประโยชน์ ก็อย่างที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดอีกเช่นกันว่า เราควรจะลงทุนใน บริษัทที่มีผู้บริหารที่มีความสามารถและซื่อสัตย์นั่นก็คือ บัฟเฟตต์เขาก็สนใจสิ่งอื่นที่มันนอกเหนือไปจาก ปัจจัยเชิงปริมาณหรืองบการเงินตัวเลขทางการเงินนะครับ บัฟเฟตต์เขาคิดว่าผู้บริหารที่น่าชื่นชมเนี่ยก็คือคนที่รายงานผลประกอบการของบริษัทอย่างตรงไปตรงมา กล้าที่จะยอมรับในความผิดพลาดอย่างเปิดเผย ไปจนถึงการกระจายความดีความชอบเมื่อพบกับความสำเร็จ การสื่อสารผลการดำเนินงานของบริษัทต้องไม่มีการแอบแฝงตัวเลขใดๆ สิ่งที่จำเป็นทุกอย่างเนี่ยต้องถูกรายงานออกมาอย่างครบถ้วน ก็เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อผู้อ่านหรือผู้ถือหุ้นนั่นเอง ก็เช่นกันปีเตอร์ลินช์อีกคนหนึ่งก็เคยพูดเอาไว้ว่า อย่าดูเพียงแค่งบการเงิน งบการเงินเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่คาดหวัง แต่เราจำเป็นต้องพิจารณาให้ละเอียดมากกว่าแค่กำไรหรือขาดทุน ก็ยกตัวอย่างเช่นการ Scuttlebutt ที่เราเคยได้ยินกันคือการอาจจะเดินเข้าไป ยังร้านค้ากิจการไปทดลองใช้สินค้าของบริษัทที่คุณกำลังสนใจลงทุน นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการวิเคราะห์ธุรกิจ แล้วก็มันก็ยังมีอีกหลายวิธีการที่ทำให้เราได้ข้อมูล เชิงลึกมาไว้ในครอบครอง แล้วมันก็ จะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการตัดสินใจลงทุนของคุณอย่างแน่นอน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันอาจจะมีประโยชน์มากกว่า การมุ่งเน้นวิเคราะห์เพียงแค่งบการเงินเพียงอย่างเดียว บริษัทที่เอาชนะคู่แข่งในอุตสาหกรรมได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันน่าจะเป็น คีย์หลัก ของการประสบความสำเร็จ ของบริษัทนั้นๆในการดำเนินกิจการนะครับ ปีเตอร์ลินช์เขาก็เคยพูดไว้อีกว่าในโลกการลงทุนเนี่ยถ้าคุณเก่งเนี่ยคุณก็จะทำถูก6ใน10ครั้ง ไม่มีใครทำถูก10ครั้งหรือ9ครั้งใน10ครั้งแน่นอน แล้วก็การแข่งขันมันไม่สนุกหรอกแต่ที่สนุกก็คือการกินรวบหรือผูกขาดทางธุรกิจนั่นเอง เราจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ winner take all นั่นก็คือจุดสูงสุดของระบบทุนนิยม นี่ก็คือ แนวคิดเพื่อการลงทุนระยะยาว แล้วก็ถ้าหากเรา จะสรุป point หลักของคุณหมอพงศักดิ์ที่ได้ให้คำแนะนำกับนักลงทุนมือใหม่ไว้ว่า เมื่อวันใดวันหนึ่งเราประสบกับ ภาวะขาดทุนหรือติดดอยในการลงทุนเนี่ย ควรจะทำอย่างไร ก็สิ่งแรกก็จะขอสรุปอีกครั้งคือสิ่งแรกที่คุณหมอพงศักดิ์เขาเน้นย้ำก็คือ อย่าเพิ่งทำอะไรก็คือคิดก่อนวิเคราะห์ก่อนว่า ไอ้หุ้นที่เรา ติดดอยอยู่เนี่ยลองมองลอง ฝึกฝนการคาดการณ์ไปอย่างอนาคตก่อนว่า อีก 3-5 ปีข้างหน้านับจากเนี้ย จากวันนี้ไปถึงอนาคตเนี่ย ผลการดำเนินงานการประกอบกิจการของหุ้นตัวนั้นหรือบริษัทนั้นๆเนี่ย จะเป็นอย่างไรที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่แล้วก็ประเมินมูลค่ามันออกมา แล้วถ้าเราคิดว่า มันยังมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี คุ้มค่า เมื่อติดดอยเราก็ควรจะ ถือครองต่อไปถ้ามันยังมีแนวโน้มที่มันจะยังเติบโตได้ดีนะครับในอีก 1-3 ปีข้างหน้า แล้วก็ถ้าเราวิเคราะห์แล้ว ผลลัพธ์ออกมามันเป็น แง่ลบ พื้นฐานมันแย่ลงก็ ขายทิ้งทันทีไม่มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้ก็เพื่อนำเงินไปซื้อ หุ้นพื้นฐานที่ดีกว่า นั่นเอง แล้วก็ ถ้าเกิด เรา ไม่มีเงินสดเหลือในมือซื้อหุ้นเต็มพอร์ตแถมยังขาดทุนอีกต่างหาก ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ก็จะต้องขายหุ้น ที่คิดว่าดีในตอนต้นบางส่วน ไปซื้อหุ้นที่ มี upside มากกว่าหรือมีผลตอบแทนที่คาดหวังมากกว่า เพราะว่าตามแนวคิดของคุณหมอพงศักดิ์ในการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เราจำเป็นจะต้อง ถือหุ้นไปเรื่อยๆโดย ไม่คิดวิเคราะห์อะไรเลย ไม่ยอมขายเลย โดยที่ไม่ได้พิจารณาถึงความคุ้มค่าและโอกาสที่เกิดขึ้นระหว่างทาง นั่นเองนะครับ ก็คือ ถ้าหุ้นยังดีอยู่ก็ถือต่อไปถ้าถึงดอยอะ ถ้าหุ้นมันแย่ก็ขายทิ้งเพื่อเอาเงินไปซื้อหุ้นที่ดีกว่า แต่ถ้าเจอหุ้นที่ดีแล้วไม่มีเงินสดเหลือก็ต้องขายหุ้นที่ดีน้อยกว่าบางส่วน เพื่อไปซื้อหุ้นที่ดีแล้วก็มีอัพไซด์มากกว่าแค่นั้น จริงๆก็สำหรับวันนี้คงมาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ แนวคิดดีๆจากนายแพทย์พงศักดิ์ธรรมธัชอารีไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณข้อมูลและก็เนื้อหาบางส่วนจาก The Standard Wealth ด้วยนะครับผม จบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้มีความสุขกับการลงทุนในทุกๆวันนะครับ
内向マテな投資家のポッドキャスト。